สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา100 บาททุกองค์นะคะมีค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิด2องค์ขึ้นไปจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ EP นี้เป็น EP ที่152ของน้องแล้วนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะช่องทางการติดต่อน้องนะคะโทร 0800864147 หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะแต่ถ้าแอดไม่ได้สามารถโทรมาบอกให้น้องแอดไปได้นะเดี๋ยวน้องจะแอดกลับไปนะพี่นะเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะพี่นะรายการที่1นะคะรายการที่1จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เนื้อหาแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือชอชิง2ตัวแบบนี้นะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะรายการที่1นะคะนี่100 บาทนะ100ทุกองค์นะพี่นะดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นหลวงพ่อจงนะพี่นะนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะนี่เลยรายการที่2นะคะต่อไปรายการที่3จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่เป็นเนื้อแบบนี้นะนี่เลยนะพี่นะรายการที่3นะคะนี่100 บาทต่อไปรายการที่4จะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดนะพี่นะอุ้ยขอโทษทีนะพี่นะหลวงปู่ทวดรายการที่4นะนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้อะแบบเนี้ยพี่นี่เลยนะรายการที่4นะคะต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นหลวงปู่ดูนะพี่นะนี่รูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะรายการที่5นะนี่เลยต่อไปรายการที่6จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่หลวงปู่ทวดรายการที่6นะนี่เลยนะรายการที่6นะพี่นะต่อไปรายการที่7นะรายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะอย่างนี้เลยนี่นะคะรายการที่7นะนี่นะคะรายการที่7ต่อไปรายการที่8เป็นหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะพี่นะหลังเตารีดนะพี่นะนี่เลย นี่นะพี่นะรายการที่8ต่อไปรายการที่9รายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะอย่างนี้เลย นี่นะคะรายการที่9นะต่อไปรายการที่10ที่10จะเป็นสมเด็จนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11 11จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินแล้วพี่นะเนื้อแบบนี้ นี่นะ รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12จะเป็นสมเด็จนะพี่นะสมเด็จเนื้อเก่าๆแบบนี้ รายการที่12นะต่อไปรายการที่13 13จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่นะนี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ นี่นะรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ นี่เลยรายการที่13ต่อไปรายการที่14จะเป็น ซุ้มกอนะพี่นะรายการที่14ซุ้มกอนะ เลี่ยมพร้อมใช้งานแล้วนะพี่นะ รายการที่14นะคะต่อไปรายการที่15 15จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ พิมพ์ทรงแบบนี้นะ เนื้อหาเก่าๆเลย รายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16 16จะเป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตาหลังแบบนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ เลี่ยมเก่าเลยนะพี่นะนี่เลย รายการที่16นะ ต่อไปรายการที่17 17จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่เลย17ต่อไปรายการที่18 18จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่สมเด็จแบบนี้นะพี่นะ รายการที่18นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะ ต่อไปรายการที่19 19จะเป็น หลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้ รายการที่19นะ100 บาท นี่นะ ต่อไปรายการที่20รายการที่20จะเป็น พระอู่ทองจงอางศึกนะพี่นะนี่พระอู่ทองจงอางศึกนะคะ รายการที่20นะ นี่เลยแบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่21 21จะเป็นหลวงพ่อผางนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อผางรายการที่21 100 บาท นี่นะ ต่อไปรายการที่22 22จะเป็นหลวงปู่ทวด หลังหมูแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่นะคะ100 บาทนะ ต่อไปรายการที่23 23จะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะพี่นะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะนี่100 บาท ต่อไปรายการที่24นะพี่นะ24จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบนี้นะพี่นะ นี่เลย รายการที่24นะพี่นะ100 บาท ต่อไปรายการที่25 25จะเป็น พระชัยนะพี่นะนี่มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ พระชัยนะพี่นะ100 บาทนี่ด้านฐานจะเลี่ยมแบบนี้นะ เลี่ยมสวยเลยนะพี่นะพระชัยรายการที่25นะ <coughs> ต่อไปรายการที่26จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่หลวงปู่ทวดจะเป็นหลังแบบนี้ นี่เลย รายการที่26นะพี่นะต่อไปรายการที่27 27จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะรายการที่27นะ100 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่28 28จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อกันรายการที่28 100 บาท นี่นะ ต่อไปรายการที่29 29จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่เลย รายการที่29 100 บาท ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่30นะพี่นะเป็นสิ่งไม้แกะนะพี่นะ นี่สิ่งไม้แกะรายการที่30นะ100 บาทเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะ รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะพี่นะรายการที่30นะคะ100 บาท พี่ๆท่านใดสนใจนะคะหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ